โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเจอกันนะครับกับเกม Epic Raft นะครับ ต้องบอกเลยนะครับเกมนี้ทำมาหลาย EP มากแล้วนะ จะ 10 EP แล้วนะครับสำหรับเกมที่เปิด ให้เล่นแบบเต็มตัวนะใน store ไทยนะครับ ใน EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเกาะใหม่เกาะหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปกันนะครับ เตรียมของไปพอสมควรแล้วแหละนะ นั่นก็คือ นี่เลย โรงแรมชายหาดเปลือกหอยนะครับใน EP ที่แล้วอ่ะเราไปนี่เลยเกาะกระดูกนะครับ เดี๋ยวใน EP นี้เนี่ยเรามาที่โรงแรมชายหาดเปลือกหอยกันนะครับ โอเคมาถึงละ เฮ้ย อะไรอ่ะเครื่องจ่าย จ่ายอะไรครับ ใช้อะไรแลก ไม่มีเสื้อเกราะ ใช้10เหรียญแลกแล้วเอา SB เหรียญ SB คืออะไรมาจากไหนวะ อันนี้คือต้นอะไรต้นปาล์มเหมือนกันปะเฮ้ยต้นนี้ตัดไม่ได้วะโอ้โห มันโอ้โหสวยนะ เป็นโรงแรมใช่ไหม แล้วมีทางเข้าทางเดียวปะเนี่ย โอเคเราต้องพังเข้าไป โอ้ขวานไม่เต็ม นั่นไงพังปุ๊บซอมบี้เดินเลย ศพติดเชื้อมีกี่ตัวเนี่ย ตรงนี้เข้าได้ไหม ตรงนี้เป็น ระเบียงใช่ไหม โอเค ถ้าตอนที่มันไม่มีเชื้อโรคระบาดเนี่ยมันน่าจะสวยนะครับ ไป โอเค ล่วงไปหนึ่ง ตรงนี้มีอะไรให้เราค้นไหม มีแอร์ด้วยฮะแล้วตรงนี้เรา ประตู เย้ยซอมบี้ ก็มาดิครับก็มาดิฮะ ก็มาดิครับก็มาดิครับโอเค เสียงดังไปหรือเปล่าตะกี้เสียงเกมน่าจะดัง นี่ไงอ๋อเหรียญ SB ได้จากซอมบี้พวกนี้นี่เอง ค้นตู้ก่อนข้างในมีซอมบี้ด้วยนะ ต้องสู้นะครับต้องเคลียร์ โอเคดู นี่เราก็เก็บเหรียญพวกนี้เนี่ยเอาไปแลกชุดเกราะได้นะ อันนี้เป็นประตูนะเปิดออกไปเจออะไรไหมเนี่ย ไม่เจออะไรเลยเหรอกระถางต้นไม้ก็รื้อไม่ได้ เตียงนอนชั้นนี่ไง โอเคสวยงามได้ผ้าพันแผล2อัน ดีมากเลยนะ นี่ฮะ ค่อยๆรื้อตรงนี้เป็นห้องน้ำนะเฮ้ย ใช้ได้ว่ะได้แต่ผ้าพันแผล อันนี้ตู้ชุดปฐมพยาบาล ว้า ได้อะไรครับเนี่ย เศษผ้า ไปตรงนี้ไม่มีอะไรละห้องนี้นะเคลียร์ ห้องต่อไปครับ มีซอมบี้ต้องสู้นะ เพราะว่ามันได้เหรียญนะ เยี่ยมเลย หวังว่าจะมีนะไอตัวเนี้ยสวยครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิฮะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ สวยครับ ได้กี่เหรียญแล้วเนี่ย ได้4เหรียญครับ ซื้อ โอ้โห มันก็เยอะเหมือนกันนะ ให้สู้ตลอดนี้ก็คงไม่ไหวนะครับ ของน่าจะพังก่อน โอเค มีเหรียญแต่พวกไม้อะไรเงี้ยไม่เอาก็ได้นะ แต่เหมือนจะหิวน้ำนะ ให้ตายเถอะ มีน้ำให้กินบ้างไหมเนี่ย โอ้โห มีแต่ของที่ไม่ใช่น้ำ ข้างนอกระเบียงมีอะไรไหม แล้วให้เราเปิดออกมาทำไม เฮ้ย นี่ไง มันพังได้จริงด้วย รั้วที่แตกร้าว แล้วตรงนี้มีอะไร โอ้ หรือถังขยะได้ มีอะไร โอ้โห เยี่ยมเลยครับ อย่างนี้แจ่มเลย โอ้โห แล้วไอ้กระป๋องนี้ไปทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ ขวดน้ำเปล่าๆ ใช่ไหม เหมือนจะ ไม่มีน้ำอะ เราไม่ต้องการ ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย ทางไปไหน ไม่รู้ แต่ไปไม่ได้ น่าจะเคยมีเรือมาเทียบท่านะครับ กล่อง ภาพ แต่ไม้เก็บไว้หน่อยก็ได้มั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำขวาน แล้วมีหินปะนี่ เจริญแล้วครับ ประตูที่แตกร้าว เดี๋ยวเราค่อยๆรื้อไปแล้วกันนะ ไม่รู้จะเจอก้อนหินหรือเปล่านะครับ สำรวจก่อนแล้วกัน ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องน้ำล่ะ มีตู้ยาประเด็น เยี่ยม ผ้าพันแผล ไม่ ล็อกศพ โอ้ เสียงหาย อันนี้ต้องใช้กุญแจ เนี่ย ต้องใช้กุญแจนะครับ ตรงนี้เข้าไม่ได้ ประตูที่ถูกล็อก อันนี้ก็ลงไม่ได้เหมือนกันนะ เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ในนี้ มันต้องมีทางลงปะ ในเมื่อมันขึ้นว่ามันมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหาทางลง มันขึ้น quest อะ นาย เราลงยังไงอะ โอ้ย ก็มาดิครับ ก็มาดิฮะ เฮ้ยเนี่ย มันมี quest อยู่ข้างในนะครับ หรือเราจะต้องทำอะไรสักอย่างกับน้ำในสระหรือเปล่า หรือยังไง ไม่แน่ใจ รื้อห้องก่อนแล้วกัน โอ้โห เยี่ยมไปเลย สองตัว กลัวเนี่ยฮะ กลัวหอกจะพังก่อน ฝนตก ต้องสู้ครับ นั่นแหละ เยี่ยม ได้ของที่สมควรจะได้อยู่นะ แต่ตอนนี้อยากได้น้ำนะครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเราจะทำยังไงกับน้ำในสระได้บ้างนะ มันอาจจะเป็นกุญแจก็ได้นะ คิดว่ามันเป็นกุญแจนะครับ อยู่ในสระน้ำแล้วเราจะลงไปได้ไง อันนี้ก็เปิดไม่ได้ตู้ล้มเหรอ หรือว่าตรงนี้ไม่มีทางเข้าข้างหลังจริงๆด้วยครับนี่ ขวานจะพังก่อนหรือเปล่า นี่มันเข้าได้จากข้างหลังเฮ้ยซอมบี้ ที่นั่นไงว่าแล้วเชียร์ว่าของพัง ต้องคราฟนะครับน่าจะได้เป็นหอกไม้มั้งหินไม่มีอ่ะ ได้ถึง10เหรียญหรือยังเนี่ย10เหรียญแล้วเดี๋ยวเราไปแลกชุดก่อนไหม เสื้อก็ไม่ได้พังนะครับแต่ว่า แลกไว้จะดีป่าวะ นั่นไงหอกไม้แน่นอน แล้วก็นี่ใช้ยารักษาตัวเองไปด้วย อาหาร น้ำก็ไม่มีไม่คิดว่าจะหิวน้ำขนาดนี้นะ จะตายหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวอาจจะต้องกลับบ้านก่อนเวลาอันควร ไปตายทีได้ไหม ขอน้ำสักขวดได้ไหมเนี่ย ขอน้ำ ดูตู้เสื้อผ้าครับมีขวดน้ำในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า เยี่ยมเศษเหล็กใครเขาเอาเศษเหล็กไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าวะ ห้องนู้นน่ะคิดว่าต้องเข้าจากด้านหลังนะ เยี่ยมผ้าพันแผลแล้วไม่มี แล้วตรงนี้เราจะลงได้ไงเนี่ยเราเจอแล้วนะ ไอ้บ้าเอ้ย เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ตอนนี้หิวน้ำมากด้วยนะครับกลัวจะตายเหมือนกัน เราจะเสี่ยงดวงต่อไปดีไหมเนี่ย คิดว่าเป็นกุญแจนั่นแหละเดี๋ยวเราเข้าจากด้านหลังเดี๋ยวตรงนี้ ขอเวลาไปเอาน้ำกินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับมาใหม่ เครื่องจ่ายเนี่ยครับเป็นเสื้อแล้วกันเนาะ จริงๆเอาน้ำมากินได้เลยนี่หว่า น้ำ เสื้อโอเคสวย แลกเลยดิ แล้วอยู่ไหนอะ นี่ไง สวย สวยไปดีครับโอเคมีน้ำกิน ยังไงก็กลับก่อนดีกว่า เราไปจัดการกินน้ำกับอาหารมาแล้วรอบนี้เอาน้ำมาด้วยนะแล้วก็ไปคราฟอาวุธมาด้วย นี่ใช้เป็นของหินไปก่อนขวานจะพังนะครับเห็นตะกี้มีด้านหลังใช่ไหมที่เรายังไม่ไปนะเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันก่อนนะครับดูว่าเราจะเข้าห้องนั้นได้หรือเปล่านะ คิดว่าเนี่ย ไม่ได้หยิบเศษเหล็กมาซะงั้นเลย ไปฮะลุยไปด้านหลังกัน มันจะต้องมีอะไรสักอย่างนะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ประตูที่แตกร้าวหวังว่าจะมีกุญแจนะครับ รอบนี้เราเอาน้ำมาด้วยนะ สบายไป ใส่เสื้อมาด้วยบอกเลยว่าแรงถึงจะยังไม่มีแปนแต่ก็ได้อยู่ ตีมันดิซอมบี้ เป็นเสื้อที่แลกมาตะกี้นะ สวย นี่ฮะ ใส่มาแล้ว ตรงนี้ชั้นวางของ มีกล่อง นั่นไงเครื่องมือ หวังว่าจะเจอกุญแจอยู่ข้างใน กุญแจกับผีอะดิ อันนี้เป็นกล่องไม้ที่พังแล้วนะ ไม่ต้องห่วงทุบไป ได้ไม้5 กล่องเครื่องมือ เฮ้ยมันมีเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างในด้วย เอ้ย อันนี้เป็นเข็มเหรอ พังไหมฮะ นั่นไง ปูกลายพันธุ์มาทำบ้าอะไรแล้ว มีก้ามปูไหมนี่ สวย โอ้โห นี่มันเหมือนเครื่องสูบน้ำหรือเปล่า แต่นี้เราเจ็บเยอะเลยอะ อันนี้เครื่องปั่นไฟมีเข็ม ใช่เลยนี่เป็นวาล์วน้ำ วาล์วระบายน้ำ น้ำในสระแน่นอนครับอันเนี้ย ชัวร์ สิ่งที่ดูแปลกๆคืออะไร มาจากสนามหญ้า ใช่เลยฮะ อันนี้เป็นวาล์วระบายน้ำใช่ไหม ประตูถูกล็อกเหรอ ให้ตายแล้วเราจะเข้าไปได้ไง ประตูถูกล็อก ตรงนี้ก็ข้ามไม่ได้ เฮ้ย แต่ตรงนู้นมีชายหาดนะ ประเด็นเลยคือแล้วชายหาดตรงนั้นน่ะ เราไปแล้วเราจะเข้าไปยังไงนะ เราสามารถโดดลงน้ำได้นะ เดี๋ยวไปดูในสระน้ำก่อนนะ เฮ้ย อันนี้เริ่มไม่ธรรมดา เควสเริ่มยาก นี่ไง มีศพ มีปู2ตัว เอาแล้ว หญ้าก็ไม่มี ลงไปทางไหน ลงไปทางนู้นปะ น่าจะลงมาขึ้นมา ทีละตัวเพื่อน ทีละตัวขอ ทีละตัวเพื่อน หวังว่าเราจะเจอยานะ เราลงมาแล้ว ทำไมมันต้องให้ปูตีก่อนเราไม่เข้าใจ ศพคนน่ะนะ มีเครื่องหมาย โอเค ซากศพดูซิว่ามีอะไรอยู่ในตัวเนี่ย ทำไมต้องมาตายในน้ำ เฮ้ย เจอกุญแจ กุญแจส่วนต้อนรับนะครับ โอเค เปิดเข้าไปฮะ รับรองบันเทิงหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ศพติดเชื้อตัวเบลอ แล้วมันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย สู้ได้ไหม อือ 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 ดีที่ใส่เสื้อมา อือ อือ โอ้โหย ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเจอตัวแปลกๆนะเพื่อน ให้ตายเถอะ มียาไหม เอ้ยไปเรียกศพเอาบันเทิง โอ้โหมากันเป็นขโยงฉันเตือนคุณเตือนคุณก็บ้าแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้โห ข้อดีก็คือมันได้ไอ้นี่แหละ แต่ข้อเสียก็คือมัน แล้วเลือดเราอะ ถังขยะครับดูว่ามีเศษผ้าเศษอะไรไหม โอ้โห ให้ตายเถอะว่ะ ถังน้ำ เครื่องทำน้ำเย็น มีแบบแปลนไหม โอ้ได้น้ำมาขวด อันนี้เป็นโซฟาไม่มีอะไร ไป ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์นี่ทั้งหมดนี้เปิดได้แค่อันเดียวเหรอ บ้านะ เอาได้เสื้ออีกตัวหนึ่ง แล้วอันนี้เปิดได้ไหม เฮ้ยอันนี้ก็ต้องใช้กุญแจ ขวานพังขวานหัก โอ้โคตรเยอะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นิดนึง นี่ไงที่มันไปไม่ได้แล้วเปิดให้แล้วนะ โอ้โห อันนี้ต้องใช้กุญแจครับยังไงก็คงต้อง เข้าไป ในห้องตะกี้นะ ให้ตายเถอะ ว่ามาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิฮะก็มาดิครับ ให้ตายเถอะแบบนี้สภาพไม่ดีแน่นอน ไม่ดีนอนแน่ฮะเดี๋ยวใช้ยาแป๊บนึง อันนี้ทิ้งไปก่อน ไม่จำเป็นเลย มันจะต้องมีอะไรอยู่ในนี้ก็ฟาดมันดิจานอาวุธจะพังเอากำปั้นต่อยเจริญละกูทีนี้โอ้ยโอ้ย เจริญเหลือเกินอ่ะพ่อ เลือดตกยางออกมีผ้าพันแผลไหม โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยฮะ นี่ทำอะไรได้เนี่ย30น้ำ20กินเข้าไป มีผ้าพันแผลไหมอุ้ยจะตาย ขอ2อัน ขอ2อัน เดี๋ยวเจอซอมบี้นะ มีซอมบี้ปะเฮ้ยปูไม่สู้ได้ไหมไม่เอานะครับตอนนี้สู้ไม่ได้จริงๆเดี๋ยววิ่งก่อน วิ่งก่อนเดี๋ยวตาย เลือดไหลเป็นน้ำ เดี๋ยว ทิ้งไป รับมา น่าจะเป็นตะเกียนะ โอ้ตายตาย ตายไหมนี่เอ้ย จะตายแล้ว วิ่ง โอเค กลับมาอีกทีหนึ่งนะ สภาพแย่มากๆ อันนี้ก็ใช้10เหรียญเหมือนกัน เฮ้ย มีกระเป๋าใช้100เหรียญ โอ้โห อันนี้บันเทิง มีกระเป๋าด้วยว่ะ ใช้100เหรียญ เอาลืมทำหมวกมา ให้ตายเฮ้ย อาวุธครับ โอเค ใส่เข้าไป เรามีกุญแจแล้วนะ มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มีอาหารแปลกๆเยอะเลยนะ ตะกี้ปูนไม่ได้เลยเลย เฮ้ย ได้น็อต มันน่าจะบั๊กจากไอ้เนี่ย บั๊กจากไอ้กุญแจที่เราได้นะครับ อันนี้ตู้เย็น ห้องเย็นเสีย ตู้เย็นเสียนะ ก็มาดิครับ โอ้โห อาหารเพียบ บ่ต้องยั่นเลยตัวนี้ ไม่ต้องกลัวอดตาย แต่ของมันเยอะๆนะ มันมีประตูไหนนะที่เราติดอยู่นะครับ ประตูนี้หรือเปล่า ประตูนี้ก็ใช้ไม่ได้ คนละกุญแจกัน ต้องเป็นประตูนี้นะฮะ ไปมาเปิดกันประตูนี้หรือเปล่าที่ถูกล็อกสวยครับ แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างใน เจริญบันเทิงใจจริงๆ นั่นไง ก็ว่าแล้วเชียวมันมีอะไรอยู่ข้างใน มันมีอะไรอยู่ข้างใน ไอ้ซอมบี้นี่เอง โอ้โห ตีโคตรแรง อือ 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 มีกุญแจแต่ตีแรงชิบหาย ได้มาแล้วนี่กุญแจ โอ้โห รื้อมามีเมล็ดอันเดียว นี่ ตู้เซฟครับ ดูมาไขตู้เซฟกัน โอ้โห เหรียญเหรียญเดียว ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยถังขยะ เนี่ยไม่เอาเก้าอี้ โต๊ะคงโต๊ะคอม โต๊ะคอมไปก็ได้ กินไปครับ อะไร คุณถูกพิษแล้ว คุณกำลังขาดน้ำมากขึ้นเรื่อยๆ ทำไงต่อ ในการกำจัดความเป็นพิษให้ดื่มของเหลวมากๆ หรือกินยาถอนพิษ เอาเวน ให้ตายเหอะ ดื่มของเหลวมากๆ หรือกินยาถอนพิษ แล้วยาถอนพิษมันอยู่ไหนวะ เอา มันทำให้หิวน้ำใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน คิดว่าทันไหม พิษ ไอ้บ้าเอ้ย เพราะอาหาร อ๋อ อาหารในถังขยะนั่นเอง มันทำให้เราติดพิษ ตรงนี้มีอะไร ทำไมให้เรามาสู้กับบอสตรงนี้ โอเคประตูพังไปได้ ตรงนี้มีไม้กอล์ฟมีรถกอล์ฟ มันมีซอมบี้ตะเกียช่าง ช่างหัวมันเถอะตอนเนี้ย ฟาดได้ไหม เฮ้ยตีไม่เข้าเลย ช่าง ไม่ได้นะช่าง ตอนเนี้ยช่างหัวมันก่อนเถอะฮะจะตาย โอ้โห ทำไมมันขึ้นไอ้นี่มาก่อนนี้มันยังบั๊กอยู่ใช่ไหม โอเค ลูกสูบ แล้วมันมีอะไรตรงนี้โอ้โหมีทางกลับอยู่ตรงนี้นี่เอง เราไม่มีอะไรแล้วอ่ะตอนนี้เราหมดตัวแล้วนะครับเป็นชายหาดที่นรกแตกสุดๆโอ้โหมีไอ้หลามอีกเราต้องการน้ำ ในปริมาณที่เยอะมาก ใช่ไหม โอเค ใช่เลยต้องกินน้ำเยอะจริงๆนะครับถึงจะหาย โอเคทีนี้มีหนังสัตว์หนังฉลามใช่ไหมนี่หนังฉลามอ่ะมันทำให้อัปเกรดกล่องได้นะครับเดี๋ยวเราอัปเกรดกล่องขึ้นไปมันจะได้ใหญ่ขึ้นเนาะ ชะแดดำเนินการเสร็จสิ้น โอ้โหกล่องเบลเลอร์เลยทีเนี้ย เขายังชั่วให้ตายเถอะ โอ้แสดงว่าเราต้องล่าฉลามเหมือนกันนะเนี่ย เอาเครื่องมือมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกล่องที่ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะเฮ้ย สวย ไม่รู้ได้อะไรเหมือนกันแต่สวยไว้ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยว EP นี้เนี่ยไปแค่เกาะนี้กันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไปไกลกว่านี้แล้วมันจะใช้เวลาเยอะกว่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปเนาะใน EP นี้ขอตัวลาแล้วครับ